สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามจะพาท่านไปรู้จักกับ ไสยศาสตร์ ศาสตร์แห่งความศรัทธา จากเรื่องเล่าชาวสยามแอปเกจิดังนี้ครับ ไสยศาสตร์ ศาสตร์แห่งความศรัทธา เมื่อครั้งสมัยสุโขทัย ไสยศาสตร์เข้ามามีบทบาทมากที่สุด เพราะในยุคนั้นพระมหากษัตริย์และขุนนางต้องออกรบพร้อมกับทหาร รวมถึงการปกครองการบ้านการเรือนทั้งหมดต้องใช้ไสยศาสตร์ทั้งสิ้น เพราะไสยศาสตร์แยกเป็นหลายแขนง เช่นวิชาคงกระพันชาตรี วิชาแคล้วคลาด วิชาเมตตา มหาเสน่ห์ มหานิยม วิชาเสน่ห์เล่ห์กล วิชาแต่งคน วิชากำบัง และอื่นๆอีกมากมาย วิชาคงกระพันชาตรี จะใช้เมื่อเวลาออกรบ ผู้เป็นเจ้านายหรือผู้มีวิชาอาคมก็จะแจกเครื่องรางของขลังต่างๆ ทั้งตะกรุด ผ้ายัน และวัตถุมงคลต่างๆ บางก็ลงอักขระสักยันต์ตามร่างกาย เป็นหมึกบ้าง เป็นน้ำมันบ้าง บางรายก็เขียนยันลงตามร่างกาย บางรายก็เป่ายันลงตามร่างกาย แล้วแต่ว่าใครจะเรียนมาแบบไหนก็จะใช้วิชาตามที่ตนเรียนมา แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็มีจุดประสงค์เดียวกัน คือเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลแก่ตัวของผู้เข้าทำพิธี และเพื่อให้มีพลังงานมาประจุลงสู่ตัวของคนคนนั้น เมื่อมีพลังงานมาประจุแล้ว ก็จะส่งผลให้เนื้อหนังมีความคงทนต่อคมอาวุธทุกประเภท จนมีดฟันแทงไม่เข้า แต่จะทำให้ตายต้องใช้ของแหลมแทงสวนทวารอย่างเดียว วิชาคงกระพันชาตรีนั้นยังมีแยกออกไปอีกถึงเก้าวิชา คือวิชาอาพัท เหล้า หมาก ใบพลู ยาสูบ พริกไทย ว่านและรากไม้ต่างๆ วิชานี้ใช้เสกของกินเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาปูนคาดคอ วิชานี้ใช้เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาเรียกน้ำมันเข้าตัว วิชานี้ก็ใช้เสกเรียกน้ำมันให้เข้าไปอยู่ในตัว เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาอาบน้ำว่าน วิชานี้ใช้อาบเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาอาบน้ำมันเดือด วิชานี้ใช้เสกอาบ เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี แต่เวลาอาบจะไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด วิชาเสกฝุ่นทาตัว วิชานี้ใช้เสกฝุ่นทาตัวเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี ในบางทีก็เรียกว่า หนุมานคลุกฝุ่น วิชาสักยันต์ วิชานี้จะใช้ของแหลมจุ่มหมึกหรือน้ำมัน มาแทงลงบนผิวหนังเพื่อให้เกิดเป็นยันต์ต่างๆ ให้เกิดความคงกระพันชาตรีนั่นเอง วิชาเขียนยันต์ วิชานี้จะใช้ของไม่แหลม จุ่มน้ำมันมาเขียนลงบนผิวหนัง เพื่อให้เกิดเป็นยันรูปต่างๆ เพื่อความคงกระพันชาตรีอีกเช่นกัน วิชาเป่ายัน วิชานี้จะใช้เป่ายันต่างๆเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาชาตรีคนส่วนใหญ่มักเรียกรวมวิชาคงกระพันกับวิชาชาตรีเข้าด้วยกัน เป็นวิชาคงกระพันชาตรี แต่ที่จริงแล้ววิชาชาตรีนั้นต่างจากวิชาคงกระพัน ตรงที่ว่า วิชาคงกระพัน จะฟันแทงไม่เข้า แต่ก็ยังมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นอยู่แต่วิชาชาตรีนั้น ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บเลยเพราะวิชาชาตรี ทำให้ของหนักต่างๆที่จะมากระทบตัวเบาไปหมด คนที่สำเร็จวิชานี้สามารถกระโดดได้สูงเกินสามวา วิชานี้เป็นวิชาแต่งตัวแล้วบริกรรมคาถา เอามือทั้งสองลากไปตามตัวเรียกว่าชักยัน แต่ส่วนมากมักจะเป็นวิชาของอิสลาม วิชาแคล้วคลาด วิชาแคล้วคลาดเป็นวิชาที่เหนือกว่าวิชาคงกระพันและวิชาชาตรี เพราะแม้มีคนมุ่งร้ายหมายจะทำอันตรายก็ไม่อาจจะทำอันตรายได้ เป็นแคล้วคลาดทุกครั้งไป คือไม่เจอไม่โดนและไม่เจ็บ ถึงแม้จะสู้กันซึ่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นยิงหรือฟันก็จะหลบเลี่ยงหลุดรอดไปได้ทุกครั้งไป โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจะทำอันตรายได้ วิชานี้ส่วนมากจะถูกประจุอยู่ในเครื่องรางของขลังและลายสักยันต์ต่างๆรวมถึงการเขียนยันต์และการเป่ายันต์ด้วย วิชาแคล้วคลาดถือเป็นวิชาที่เกจิอาจารย์ส่วนมากนิยมใช้กันอีกด้วย วิชามหาอุด วิชามหาอุดเป็นวิชาที่นำมาใช้เฉพาะกันปืน ถ้าผู้ใดสำเร็จวิชามหาอุด เมื่อครั้งมีเหตุให้โดนยิง ปืนที่ยิงก็จะยิงไม่ออก หรือในบางครั้งอาจจะทำให้ปืนแตกคามือของผู้ยิงได้เลย วิชามหาอุดมักถูกเขียนลงตะกรุด ใช้กันปืน และมักจะเสกรวมกับวิชาคงกระพันและแคล้วคลาดเพื่อให้ขลังยิ่งขึ้น และเป็นการกันพลาดอีกด้วย คือถ้าหากยิงออกก็ไม่โดน หากโดนก็ไม่เข้า เป็นต้น วิชาแต่งคน วิชาแต่งคนเป็นวิชาที่ใช้คุ้มครองตนเองและคนอื่น ในอดีตผู้เป็นแม่ทัพในกองมักจะใช้วิชานี้คุ้มครองตนเองและลูกน้อง ให้รอดพ้นจากคมมีดคมกระสุน วิชานี้มักใช้เสกน้ำมันงาหรือปูนกินหมากทาใต้คางหรือบางรายก็ใช้ทาตัว ทำให้คงกระพันเป็นอย่างดี วิชาต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ในอดีตจนถึงปัจจุบัน พระสงฆ์และผู้มีวิชาอาคมทั้งหลาย มักจะนำมาใช้ในการสร้างพระเครื่อง และเครื่องรางของขลัง เพื่อใช้คุ้มครองให้เป็นสิริมงคลต่อผู้ที่นำไปบูชา ในบางอาจารย์อาจจะนำมาใช้ในการลงอักขระสักยันต์ลงบนร่างกายอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเรื่องเล่าชาวสยาม แอปเกจิ และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ด้วยความขอบพระคุณ สวัสดีครับ